ทุเรียนเทศ มีต้นกำเนิดมาจาก แถบ อเมริกากลาง แล้วก็ขยายพันธุ์มา ไปทั่วโลก มีสรรพคุณเยอะครับ ทุเรียนเทศนี่ ผลสุกอย่างเงี้ย จะช่วยรักษา โรคเลือดออกตามไรฟัน <coughs> หรือเรียกทุเรียนน้ำ เดี๋ยวผมจะชิมให้เพื่อนๆดูว่ามันมีรสชาติยังไง กลิ่นหอมนี่มันจะหอมแบบไหน เดี๋ยวเรามา ดูกันว่า มันรสชาติมันจะ ถูกใจหรือเปล่า น่าสนใจน่าปลูกไหม เดี๋ยวมาดูกัน เพื่อนๆดู รู้สึกว่าจะมีหนอนด้วยกำลัง อันนี้ เดี๋ยวชิมดูรสชาติมันก่อน กลิ่นมัน กลิ่นมันหอมหืนหืนครับ คล้ายๆน้อยหน่าเหมือนกันนะดูดูเนื้อมันคล้ายๆน้อยหน่าเพชรปากช่อง แต่เดี๋ยวจะผ่า ลูกนี้ การขยายพันธุ์ก็ใช้เม็ดเหมือนปลูกเหมือนเหมือนเหมือนน้อยหน่า เนี่ย เดี๋ยวจะชิมดูก่อน ลองชิมให้เพื่อนๆดูก่อน ดม กลิ่นหืนๆ ดู คล้ายๆน้อยหน่าน้อยหน่าโหน่งบ้านเราสมัยเมื่อก่อน เนื้อมันจะเหมือน น้อยโหน่งเลยแหละ แต่จะมีรสรสเปรี้ยวหืน ไม่น่าล่ะมันถึงรักษาเลือดออกตามไรฟันได้ มันจะเปรี้ยว เปรี้ยวหืนขึ้นจมูกเลยครับ หอม กลิ่นหอมของมันเนี่ยมันจะ มันจะหอมขึ้นจมูกเลย รสชาติเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวหวาน เดี๋ยวผมจะบอกให้มัน มันจะออกเปรี้ยวคล้ายๆ กระทกลกก็ไม่ใช่ มันจะเปรี้ยวหวานแบบ ยังไงล่ะ สำหรับคนชอบเปรี้ยวหวานเนี่ย น่าสนใจไว้ปลูก ผมว่า จิ้มพริกเกลือยังได้เลยเนี่ย เนื้อมันจะเหมือนน้อยหนาเม็ดมันก็ ก็เหมือนน้อยหนาครับ อืม ในที่สุดผมก็รู้รสชาติมันละ ว่า ทุเรียนเทศหรือทุเรียนน้ำเนี่ย รสชาติมันจะเป็นยังไงวันนี้ผมได้รู้แล้ว มันก็เป็น ผลไม้น่าสนใจอีก อีกเอ่อ ชนิดหนึ่งครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเอาให้อีเห็นมันกินดู ว่ามันจะชอบไหม เพราะว่า ไอเนี่ยมันกินทุกอย่างที่ขวางหน้า ขอแค่เอาให้มันดมดมกินกินแล้วมันจัดการหมด ผมว่าลูกนึงเนี่ยโอ้โห เป็นโลเลยครับเนี่ยไม่ใช่น้อยๆแถมผมมองดูนะ ศัตรูมันเนี่ย ก็มีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่มี ศัตรูมันนี่ก็ อย่างน้อยก็ ผมว่า แมงวันทองแหละ แมงวันทองอ่ะ มาผมเห็นแล้วแมงวันทองมันเกาะ พอมันเกาะปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะทิ้งไข่ ก็ดูแลเหมือนกันครับเนี่ย ต้องดูแล เหมือนผลไม้ชนิดอื่น หรือไม่กระทั่งมันโตเท่าลูกเอ่อยังไง เท่าลูก พ่นยาเท่าลูกไอ้ มะนาวหรืออะไรเนี่ยเราก็ต้องเริ่มเริ่มห่อแล้วครับเนี่ย ห่อห่อไว้ กลิ่นมันไม่มีกลิ่นออก กลิ่นหืนไม่มีเหมือนนุ้ยนานะ นุ้ยนาจะมีกลิ่นหืนที่ ที่แรงกว่าแต่ทุเรียนเทศหรือทุเรียนน้ำเนี่ยไม่มี ผมก็ได้บอกเพื่อนไปแล้วว่าถิ่นกำเนิดมันมาจากไหนผมก็เพิ่งรู้แล้วล่ะ ว่ามันมาจากไหน เอ่อเขาปลูกเพื่ออะไรหนึ่ง เป็นยาสอง เอ่อ สำหรับคนชอบรสชาติมันรสชาติมัน มันเปรี้ยวหวานดี ติดลิ้นเลยเนี่ย ครับ ก็ถ้าเพื่อน ถูกใจก็ อย่าลืมกดติดตามเดี๋ยวผมจะมีคลิปต่อไป หาผลไม้มั่งหรืออะไรแปลกๆหรือทำไปเรื่อยเปื่อยของผมให้เพื่อนได้ดูกันขอบคุณมากครับ